เอาละสวัสดีคุณผู้ชมคนนะครับผม วันนี้เราจะมาทำคลิปกันแบบสั้นๆกันดีกว่านะ ก็คือวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนอาวุธ Black Star ไอ วี ของเราให้กลายเป็น Black Star สีม่วง หรือก็คือชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อะไรโกเยโกเยสักอย่างนี่แหละ สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมนะสำหรับการที่ทำ Black Star สีม่วงนั่นก็คือนี่เลยสะเก็ดสุริยาแผดเผาเผื่อใครสงสัยนะว่าไอ้สะเก็ดนี่หาจากไหนก็ ถ้าใครดูคลิปที่ผมไปฟาร์มชาวนิวแล้วก็คงรู้แหละว่ามันสามารถไปรับฟรีๆได้ ยี่สิบ ก้อนนี่เลยที่ชาวนิวตรงโหนดมันก็แนะนำว่าให้มารับก่อนนะค่อยมาทำ
โอเค
เมื่อเราได้สะเก็ดแผดเผาไปแล้วนะทั้งหมด สิบ ก้อนนะ สิ่งที่เราใช้ต่อไปนั่นก็คือสะเก็ดเวทมนต์สามสิบสาม อัน แล้วก็แล้วก็หินตีบวกอีกร้อยก้อนนี่หินตีบวกอีกร้อยก้อน กด L กดมาที่หลอม กดอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ กดหลอมไปเลย เราก็จะได้เป็นผลึกสุริยาแผดเผา แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนอาวุธของเรานั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดถอดมันออกมา กดไปที่ผู้ดำ ไปที่อัญมณีติดตั้ง ไปอันนี้ถ้าใครใช้ gem ราคาแพงๆนะ แนะนำว่าให้ถอด gem ด้วยค้อนนะ ซึ่งผมนั้นเป็น gem กระจอกกระจอกเพราะงั้นเราก็ทำการถอดไปเลยที่เราไม่แคร์ค่อยไปหาใหม่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการกดยกเลิกเชื่อมตัวละครก็อย่าลืมไปกดยกเลิกเชื่อมตัวละครนะแล้วก็เดินมาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเมรินโดราอยู่ตรงนี้อ่ะกดไปเลย แล้วก็จะเห็น quest นี่อาวุธโกฮยาอะไรที่อย่างไม่ออกเราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยเลยนี่เราจะได้เป็นเจ้าสิ่งนี้เลยคาถาโกไอชีอ่านยากว่าช่างมาเถอะโดยการที่เราจะทำไอ้คาถาม่วงเนี่ยในการทำนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ Black Star ขั้นต่ำคือ ไอ วี นะไม่สามารถใช้ขั้นต่ำกว่านี้ได้แล้วใช้ได้แค่ขั้น ไอ วี และ V ส่วนใครที่มีเป็น Black Star V อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณชอบออร่าที่เป็นสีม่วงเนี่ยก็มาทำได้มันก็สวยอยู่ แต่ถ้าใครชอบเป็นออร่าสีแดงก็ไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่ามัน stat เท่ากันสำหรับในกรณีที่เป็น V นะส่วนใครที่เป็น ไอ วี เนี่ยแนะนำว่าให้มาทำเลย มันจะทำให้เราอัปเกรด Black Star เราให้เป็นอีกขั้นหนึ่งได้ มันก็เหมือนการไอ้คาพาร์ทแหละ โดยการที่เราจะทำเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้ง Black Star ที่เป็นอาวุธหลักแล้วก็อาวุธ Awake เลยนะ โดยอาวุธ Awake เนี่ยเหมือนกันให้ไปถอด gem ออกก่อน แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันต้องถอดกามมอสด้วยไหม แต่เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องถอดก็ได้ อาวุธเสริมนะฮะ ก็อันนี้น่าจะยังไม่ทำไม่ได้ตอนนี้ ต้องรออนาคต โอเคมาทำเลยดีกว่า เสียเวลา นี่ พอรับปุ๊บอ่ะส่งไปเลย จึ๊บ พอส่งเสร็จปุ๊บ เราให้ทำการส่งมอบคาถาโดยการถอด ส่งมอบคาถาไปเลย ไป เราก็จะได้เป็นคาถาม่วง
Oh my God!
โดย stat มันเนี่ย นี่ใช้งานปุ๊บ อ่า stat มันคือจะเท่ากับ Black Star ไอ วี เลยนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดู เท่ากันเด๊ะเลย ร้อยยี่สิบสอง กับ ร้อยยี่สิบแปด โดยไอ้คาถานี้เนี่ย เราก็ยังสามารถตีบวกได้เหมือนเดิมนะ เป็น หนึ่งขีด สองขีด สามขีด ไอ วี แล้วก็ V ได้ โดยมันก็จะอัพ stat ขึ้นไปเรื่อยๆ โดย stat V เนี่ย มันก็จะเท่ากับ V Black Star โดยเผื่อใครสงสัยนะฮะว่าแล้วเราจะทำไปทำไม ก็ง่ายๆเลยนะว่ามันคือสิ่งที่ช่วยเราลดภาระในการใช้หินคอนในการตีบวกได้ ซึ่งจากปกติเนี่ยในการใช้ตีไอ้ Black Star V เนี่ยมันใช้อยู่ประมาณ สามพัน กว่าก้อนเนาะแต่ถ้าเราเอามาทำเป็น Black Star ม่วงเนี่ยผมขอเล่น Black Star ม่วงเลยนะมันก็จะสามารถประหยัดลงไปได้ครึ่งหนึ่งก็คือมันจะใช้แค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก้อนมันยังตียากอยู่เหมือนเดิมไหมก็ตอบเลยว่ายากเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นนะมันก็ยังยากเหมือนเดิมเพราะงั้นสำหรับใครที่คิดว่าไอ้คาถาเนี่ยมันคือคาถา V ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ตอบเลยว่าไม่ใช่มันก็ตียากเหมือนเดิมแหละ ซึ่งแค่ตีขึ้นหนึ่งขีดเนี่ย fail หนึ่งร้อย fail นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะหนึ่งขีดนะ แค่หนึ่งขีดนะเนี่ยดูนะ หนึ่งขีดสำหรับร้อย fail นะผมมี fail มีอยู่ไหมเนี่ย อันนี้ร้อยห้าสิบอะเสียดายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ร้อยสองเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าไอ้คาถาอันเนี้ยทำมาเพื่อให้เราสามารถทำ Black Star V ง่ายขึ้นก็ตอบเลยว่าไม่ใช่ มันเปลืองของหนักกว่าเดิมอีกก็คือมันต้องตีขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็จะได้พวก เอ พี เพิ่มขึ้นนะอย่างให้เราตีขึ้นต่อไปเห็นไหมมันก็จะบวก เอ พี ขึ้นไปมันก็สามารถใช้แทน Black Star ไอ วี ได้อยู่ถ้าเราตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นขั้นระหว่างกลางระหว่าง ไอ วี และ V ประมาณนี้ดีกว่าอ่าไหนๆก็ไหนๆละก่อนจบคลิปขอกดเล่นสักทีสองทีแล้วกันนะ โอ้โหมันจะไป จะไปอะไรกันเชียวไม่ต้องกลัวร่วงเพราะมันไม่ร่วงอยู่แล้ว โอ้โหห้าว เลือดศูนย์ศูนย์สี่ เอ้ยเฮ้ย มันตีง่ายจังเลยฮะผู้เจริญ <laughs> โอเคโอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะ เย้ เอ พี ขึ้นมาอีกหนึ่งคลิปนี้แล้วก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้แล้วกันนะมันไม่มีอะไรแค่จะมาบอกว่า ถ้าใครเล่นเป็น Black Star ไอ วี สองชิ้นก็ทำมันทั้งสองชิ้นไปเลยแล้วกันนะมันคุณค่าที่คุณคู่ควรอยู่แล้ว หรือถ้าใครเล่นชิ้นเดียวก็ทำแค่ชิ้นเดียวก็ได้ ส่วนอีกชิ้นนึงเป็นดันเดเลียนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเหมือนกันดีทั้งคู่ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะผู้เจริญไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้า